ส่วนที่วิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีนะคะ ก็ได้จัดกิจกรรม ห้าสอ Big Cleaning Day ค่ะ เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงานของบุคลากร และเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีต่อการเรียนของนักเรียนนักศึกษา
ที่วิทยาลัยการอาชีพหนองกรุงศรี นายสุรีศรีชะตารองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพหนองกรุงศรี เป็นประธานเปิดโครงการกิจกรรม ห้าสอ Big Cleaning Day ซึ่งวิทยาลัยการอาชีพหนองกรุงศรีได้จัดกิจกรรมทุกปีการศึกษา เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงานของบุคลากร สร้างบรรยากาศต่อการเรียนของนักศึกษา ให้ถูกสุขลักษณะ สามารถใช้ศักยภาพของตนได้เต็มความสามารถ และเกิดประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน โดยในงานมีการมอบอุปกรณ์ทำความสะอาดให้กับแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ แผนกวิชาบัญชี แผนกวิชาการโรงแรม แผนกวิชาช่างยนต์ แผนกวิชาไฟฟ้ากำลัง แผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์ แผนกวิชาช่างเชื่อมอุตสาหการ และแผนกวิชาสามัญสัมพันธ์อีกด้วย โดยมีบุคลากรและนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมโครงการกว่า แปดร้อย คน นายสุรีศรีชะตารองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพหนองกรุงศรีกล่าวว่า วิทยาลัยการอาชีพหนองกรุงศรีได้เล็งเห็นความสำคัญของปัจจัยพื้นฐาน ในการบริหารคุณภาพ ห้าสอ เพื่อให้บุคลากรทำงานได้รวดเร็วและมีความถูกต้องในการทำงานมากขึ้น ทั้งยังเป็นการสร้างบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่ดี และเกิดความร่วมมือร่วมใจ ให้บุคลากรรักหน่วยงานมากขึ้น นักเรียนนักศึกษามีระเบียบวินัยมากขึ้น และตระหนักถึงผลเสียของความไม่เป็นระเบียบในสถานศึกษาด้วย